มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณโต้งคุณผู้ชมคือ
อะไรครับ
หลังจากที่ นายกอนุทินแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับเรามีประชุมกันแล้วก็ตัดสินใจระงับ เราใช้คำว่าระงับใช่ไหม
อ่า
ไอ้ปฏิญญาการปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ๋อไอ้ข้อตกลงใช่ไหมอืมอืม
แล้วก็กลายเป็นประเด็นว่าโอ้โหทำไมไปก้าวร้าวแบบนี้เดี๋ยวอเมริกาเขาจะไม่พอใจเขาจะเอาภาษีมาเล่นงานเราอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งสรุปหน้าแตกกันไปหมดเรียบร้อย
อืม
หลังจากที่อันวาอิบราฮิมโทรหานายกอนุทินที่ปักกิ่ง
ครับ
นะเป็นการโทรหา หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทรัมป์และอันวาก็โทรหา
อ่า
นายกอนุทิน
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งซึ่ง
อืม
นายกอนุทินเนี่ยเมื่อเช้าผมพูดไปแล้วว่าก็บอกไปว่าจุดยืนของเราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดซึ่งเป็นจุดยืนที่แข็งแกร่งแล้วคนบอกเออต้องแบบนี้
อ่า อ่าใช่
เช่น เราจะไม่มีเราจะไม่คบหากับประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีความจริงใจกับเรา
อืม ไม่คุยไม่คุยอ่าไม่คุย
เออไม่คุย นะเรารักสันติภาพแต่เราจะไม่คุยกับคนแบบนี้
ครับ
และเราจะใช้สิทธิปกป้องอธิปไตยเราไม่ลุกรานใครแต่เราจะปกป้องอธิปไตยของเรา
อ่า
ว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงสันติภาพอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับคนก็บอกเออต้องแบบนี้สินะแล้วหลังจากนั้นหนึ่งวันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะให้
อืม
ไม่รู้เขาสั่งกันหรือเขาไหว้วานอะไรกันยังไงเราก็ไม่รู้เพราะว่า อันวาอิบราฮิมที่โทรหารัฐนายกอนุทินเนี่ยบอกว่า ได้คุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
อืม
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเออเรื่องกู้ กู้เก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นเรื่องจำเป็นนะทำให้เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าเรื่องภาษีเนี่ย
อ่า
เราไม่เอามาปะปนกัน
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันกับการไอ้เรื่องปฏิญญาสันติภาพก็แปลว่าไม่ได้มีผลอะไร
อืม ใช่ครับ
แล้วนายกก็อธิบายว่าไอ้ที่ผู้แทนการค้าสหรัฐมีหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศที่จำได้ไหมคุณนิกรเดชพลังกูลมาแถลงเนี่ยว่าอเมริกายื่นหนังสือมาเรื่องภาษีภาษีเนี่ยเป็นการเขียนมาก่อนที่เราจะ
อ่าอ่าอ่า
ได้คุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เห็นไหมเหตุการณ์มันเปลี่ยนผันไปชั่วข้ามคืน
อืม ค่ำคืน
นะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่านี่ที่ผมใช้คำว่าแต่ละประเทศมีเกมของตัวเอง
ครับ
เราเล่นบนเกมของเราเราไม่ไปเล่นบนเกมของมาเลเซีย
ใช่
เราไม่ไปเล่นเล่นบนเกมของโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่เล่นบนเกมของกัมพูชา ถ้าเราโทรฟ้อง อันวาอิบราฮิม ก่อนที่เราจะแสดงท่าทีออกไปตามที่ฝ่ายค้านกระเฮี้ยนกระหือรืออยากให้เราเป็นเด็กดี
อืม
แปลว่าเราเล่นตามเกมของอันวาอิบราฮิม
ใช่ครับ
อันวาก็จะมีบทบาทไอ้ก็เป็นขณะที่อันวาไปอวยคุณมาเน็ต
อ่า
ใช่ไหมโพสโอ้ยคุณมาเน็ตดีๆอย่างงู้นอย่างนี้หมอว่าลงด่าเลยมึงต้องมึงต้องด่าอันไอ้คุณมาเน็ตไม่ใช่ไปอวย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมด่าด้วยชั่วโมงหน้า
เออนะอันนี้แหละ พวกฝ่ายค้านตอนนี้หน้าแตกคือทำเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการทูตกันหมดเลย
คือไม่ได้ดูตาม้าตาเรือนะครับว่าเขาจะมีเทคนิคในการเจรจายังไงบ้าง
เออ นี่แหละมันเป็นเกมของเรานะครับ
อืม
แล้วคุณนันทนาเนี่ยสวนันทนานันทวโรภาสเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าแกไปอยู่ตรงไหนมา
ทำไม
โอ้แกออกมาโพสต์เฟซบุ๊กตำหนิคุณอนุทินเรื่องการสื่อสาร
ครับ อืม
นะ บอกว่านายกฝึกงาน
อืม
สื่อสารจนพังไปทั้งประเทศ
เดี๋ยวนะฮะนายกฝึกงานได้ดีกว่านายกว่าวนะฮะ
เออ นะ สื่อสารจนคือคือก็โจมตีคุณอนุทินเรื่องพูดนี่แหละ
เป็นหน้าที่หลักของเธออืม
นะ แล้วก็บอกว่าเนี่ย เอ่อ นายอนุทินที่ไปเป็นผู้ลงนามในปฏิญญาสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์จะต้องออกมาสื่อสารกับคนทั้งโลกรวมทั้งนายโดนัลด์ทรัมป์เพื่อเปิดเผยเล่ห์กลที่กัมพูชาใช้ทำลายทหารไทยเรียกร้องให้ทุกประเทศช่วยกันประณาม ที่ทำการละเมิดข้อตกลงสัญญาสันติภาพ
อืม
และสันธิสัญญาออตตาวานะ แต่ด้วยการลุแก่โทสะขาดวุฒิภาวะทำให้นาย ทำให้นายอนุทินประกาศฉีกสัญญาสันติภาพทั้งที่กัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิด ฝ่ายไทยเราในฐานะผู้รักษาสัญญาจะต้องเรียกร้องให้ผู้ทำผิดสัญญาชดใช้มิใช่เป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา
อืม
และนายอนุทินยังวู่วามนี่ภาษาเขาเลยนะ
อ่าอ่า
พูดท้าทายสหรัฐว่าไทยสามารถหาตลาดส่งออกใหม่ได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงตลาดมหาอำนาจ
อืม
และแกก็สอนต่อ
ว่า
คือคือคุณนันทนาเนี่ยแกเคยสอนหนังสือเกี่ยวกับวิชาการสื่อสารทางการเมืองอ่า
อ่า สื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกลอ
การสื่อสารเช่นนี้ไม่ทำให้ประชาคมโลกเห็นอกเห็นใจทหารไทยและอยู่ฝ่ายเดียวกับเรา
เดี๋ยวถ้าโดนไล่ออกหรือว่าโดนยุบนะ
ฮะ
<laughs> เลยหลักสูตรเนี่ย
เออไม่รู้แกมาเป็นสวแล้วก่อน ตรงกันข้ามไทยกลับถูกมองว่าเป็นฝ่ายกระหายสงคราม
อืม
และในมุมมองของนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ย่อมมองว่าไทยไม่รักษาสัญญา
นี่พูดแทนทรัมป์เลยอ่ะ
เออไม่รักษาหน้าของสหรัฐในฐานะตัวกลางที่ทำให้มีการลงนาม
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
ไทยจึงตกเป็นจำเลยของโลก
ครับ
ผลที่ตามมาคือ ผู้แทนการค้าสหรัฐแจ้งระงับเรื่องภาษีกับไทยแต่ก็บอกโอ้เรื่องภาษีมันเป็นเรื่องใหญ่อย่างโน้นโน่นนี่นั่นเนี่ยนะเออปีหนึ่งต้องหลายตังค์เราเสียตลาดไปเราจะดำดิ่งนะเศรษฐกิจของเราจะแย่เลยนะ
อืม อ่า
เออแม้ต่อมานายอนุทินจะออกมาแก้ไขสถานการณ์ด้วยการระบุว่ามิได้ยกเลิกปฏิญญาสันติภาพแต่เป็นการระงับชั่วคราว
อืม
และได้พูดคุยโทรศัพท์กับนายทรัมป์โดยยืนยันว่าสหรัฐมิได้ระงับการเจรจากับไทยเรื่องภาษีนำเข้า และยังเห็นชอบให้ไทยรีบเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยเร็ว เธอก็สรุปว่านี่คือความเสียหายเกิดจากการสื่อสารของนายอนุทินซึ่งมักพูดไปก่อนและแก้ไขภายหลัง แม้ว่าจะเป็นการสื่อสารภายในประเทศกับคนไทยด้วยกัน การแก้ไขแก้ตัวก็เป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดความสับสนและลดทอนความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล หากเป็นเวทีระดับชาติการสื่อสารที่ผิดพลาดหมายถึงภาพลักษณ์ประเทศที่เสียหายไปในสายตาประชาคมโลกยากจะกู้คืน นี่คือหายนะที่เกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีฝึกงาน
โอ้โหนี่ถ้าถ้าผมไม่ติดคำว่าแม่ค้าขายหมูเนี่ยผมคงเชื่อนะอย่างที่คุณนันทนาพูดมาเนี่ย
อืม
แรกเริ่มเดิมทีผมจะเรียกว่าอาจารย์ตอนนี้ขี้เกียจเรียกแล้วนะฮะเป็นสวแล้วนี่
คือ เออ คือหนึ่งนะเอาแบบนี้ก่อน
อ่า
ในแง่ข้อมูลเนี่ยก็มีหลายประเด็นที่ไม่จริง
พลาดพลาด
เช่น
พลาด
เช่นบอกว่า แม้ต่อมานายอนุทินจะออกมาแก้ไขสถานการณ์ด้วยการระบุว่ามิได้ยกเลิก
อืม
รัฐบาลไม่เคยพูดเรื่องคำว่ายกเลิก
อืม
หลังการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมีคำว่าระงับ
อ่าใช่
ใช่ไหมคือเราไม่ได้ฉีกสัญญาแต่ว่าเราจะระงับการปฏิบัติตามสี่ข้อนี้
อ่าสี่ข้อนี้
การระงับแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะรักษาสิทธิในการปกป้องตัวเองของเรา
อ่า ระงับชั่วคราวเท่านั้นนะครับอืม
นะครับ อืม แล้วแล้วที่บอกว่า เอ่อ เรื่องภาษีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณอนุทินยืนยันนะ เป็นเรื่องที่นายอันวาอิบราฮิมเล่าให้ฟังว่าคุณไม่ต้องห่วงโดนัลด์ทรัมป์เขาไม่เอาเรื่องภาษีเขาบอกว่าเขาไม่เอาเรื่องภาษีมาคุยกับไทย
อ่า ครับ
นะครับ คือนี่คือหนึ่ง หนึ่งในมนุษย์ที่เป็นแบบนี้ แทนที่เราจะเอาพลังงาน เอาความรู้เอาพื้นที่ทางสื่อของเราเนี่ยช่วยกัน โดยไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่าวันนี้ฉันเป็นฝ่ายรัฐบาลฉันเป็นฝ่ายไม่ชอบรัฐบาล
อืม
นะ ช่วยกันโจมตีฝั่งตรงข้ามโจมตีฝั่งตรงข้ามของเราณขณะนี้คือกัมพูชา
ครับ
นะไม่ใช่แม่ทัพเหมือนที่อุ๊งอิ๊งบอก
อ่า
นะ แทนที่จะเอาพลังงานไปโจมตีฝั่งตรงข้ามช่วยชี้แจงกับประเทศต่างๆว่ากัมพูชามันเบี้ยวมันเบี้ยวมันเบี้ยวมันใช้ไม่ได้ มาเลเซียคุณจะไปเข้าข้างกัมพูชาคุณต้องพูดเป็นเพลงเดียวกัน
อืม
แต่นี่พยายามจะเอาไอ้เรื่องหยุมหยิมจุกจิกจุกจิกมา เพื่อมาด่ากันเอง
อ่า
นะไอ้แบบนี้ผมก็ถือว่าใช้ไม่ได้
ครับ
นะครับ
จริงๆมันผิดตั้งแต่ใช้คำว่านายกฝึกงานแล้วนะฮะ
อืม
นายกฝึกงานเนี่ยเขายังไม่พลาดเหมือนกับสวที่กำลังจะตกอับเพราะว่าโดนเล่นงานเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
อืม
ปาก ใช้ปากไปพูดคำว่าแม่ค้าขายหมู จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับอันนั้นน่ากลัวกว่านะครับท่านผู้ชมครับแล้วนี่เอาปากที่ใช้พูดแม่ค้าขายหมูเนี่ยมาใช้พูดเรื่องนี้อีกทีหนึ่งโดยที่ให้ข้อมูลไม่ครบและไม่ตรงตามข้อเท็จจริง
อืม อืม
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราเจอกัน
อ่า คือคือ นี่ถ้าผมเป็นคนที่คิด อยากจะเรียนเนี่ยนะผมก็เป็นคนชอบเรียนหนังสือนะแต่เรียนไม่เก่ง
อ่า
แต่ <laughs> ชอบเรียนผมต้องคิดหนักแล้วเอ๊ะถ้าผมจะไปเรียนสื่อสารการเมืองเนี่ยผมควรจะไปเรียนกับใครที่ไหนยังไง
ครับ
นะ คือการอย่างที่โต้งบอกอ่ะ การ เอาความพ่ายแพ้ในการโหวตคณะกรรมาธิการที่ตัวเองอยากเป็น
อืม
แล้วออกมาโวยวายโวกเวกโวยวายว่าดูซิเนี่ยดิฉันจบการสื่อสารมาเนี่ยจบการสื่อสารสอนการสื่อสารทางการเมืองแต่ว่า เสียงส่วนใหญ่เป็นเรื่องแม่ค้าขายหมู
อ่า อ่าเอาอย่างนี้นะอย่าให้ไปพูดถึงเรื่องภายในธรรมศาสตร์กันแล้วกัน
เออ อันเนี้ยอันนี้มันเป็นการสื่อสารแบบไหน นะ
อาจารย์แผลเยอะนะครับ
เออ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับค่อยว่ากัน